สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันมื้อนี้วันพระใหญ่จ้า พามาวัดเด้อพี่น้องค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญเอาจ้า เป็นบุญข้าวจี่จ้า ทางภาคอีสานเนาะ ทางใดได้เฮ็ดคือกันบ่จ้า มื้อนี้มื้อเดียวกันบ่ค่ะ เป็นวันพระใหญ่ ตรงกับวันมาฆบูชาเนาะค่ะ เป็นบุญข้าวจี่ทางภาคอีสานจ้ะ มื้อนี้สาวบ้านนาก็เลยได้มาทำบุญเนาะค่ะ กลับบ้านมาทำบุญ ก็ให้ FC อนุโมทนาสาธุบุญเอาเด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆ กันจ้ะ คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อพี่น้องค่ะ สาวบ้านนามีตัวเลขแนวทางจาก อ.ปริศนาโคราช เพิ่นหายไปนานจ้ะ สงสัยเพิ่นบ่สบาย เพิ่นเพิ่งได้ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนานั่งเว้าเว่ๆ เว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง งวดหว่างหั้นเข้าเต็มๆ เลยเด้อค่ะ 1551 เลขธูปเพิ่น แล้วก็เลขล่างเพิ่นก็เข้าไปที่วิ่ง 1 ออก 51 แต่เพิ่นให้ 12 พี่น้องจ้ะ กะหลุดแต่ว่าเข้าแต่เลขวิ่ง เลข 5115 นี่เข้าไปที่เลขธูปเพิ่นเด้อค่ะ กะตามต่อค่ะ สำหรับตัวเลข อ.ปริศนาโคราช สาวบ้านนาก็ยังย้ำเหมือนเดิมเด้อค่ะ ทุกคลิป ทุกวิดีโอเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง หรือผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังก็อย่าลืมเด้อพี่น้องค่ะ นำมาแบ่งปันเนาะค่ะ มาเว้ามาฝากมาต้อนนำค่ะ แบ่งปันเป็นแนวทางเนาะค่ะ ก็ย้ำเหมือนเดิมนั่นล่ะ ทุกอย่างแล้วขึ้นอยู่กับดวงพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่มีดวงซื้อจังใดก็บ่ถืก สุยปิดสุยเปียดอยู่หั่นล่ะ ก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้ะ ถืกปิดกันคักอีหลี การนี้ล่ะจ้ะ บุญข้าวจี่ กะเพิ่นก็สิเอาข้าวจั่งซี้แหมค่ะ มาตุ้มมาโฮมกันแหมค่ะ เป็นบุญข้าวกุ่ม ข้าวจี่ ข้าวกุ่มจั่งซี้แหมจ้ะ ตามประเพณีอีสานเนาะค่ะ เพิ่นสิเอาข้าวมาตุ้มมาโฮมอยู่วัดจั่งซี้ค่ะ มาทานเนาะค่ะ คือการทำบุญนั่นล่ะ ทางอีสานทางใดเป็นคือกันบ่เนี่ยค่ะ หมู่บ้านสาวบ้านนาก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆ ค่ะ แต่ว่าคนก็มาเต็มวัดเนาะค่ะ เอาให้ FC อนุโมทนาสาธุบุญเอานำเด้อค่ะ ให้ได้นำกันสู่ผู้สู่คน เอาบ่เว้าหลายใหญ่ไป ไปเบิ่งตัวเลขจาก อ.ปริศนาโคราช ก่อนสิไปเบิ่งงวดใหม่ ให้เบิ่งสถิติย้อนหลังงวดเก่าก่อนจ้ะพี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นก็เข้าเด้อค่ะ วิ่งไปที่ 1 แต่เพิ่นให้ 12 เนาะ มันออก 51 แต่เลขธูปเพิ่นเข้าไปที่ 5115 จับตาดีๆ เด้อ เลขธูปเพิ่นนี่สามตัวแตกอะมาให้เห็นแล้วเด้จ้ะ สำหรับตัวเลข อ.ปริศนาโคราช งวดนี้คลิปนี้เพิ่นก็ส่งมาแล้วค่ะ สาวบ้านนาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเด้อค่ะ ก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งจ้ะ เพิ่นก็ฟันเม็ดเดียวตัวเดียวโคโลคือเก่าล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งงวดใหม่จ้ะ นี่ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 อ.ปริศนาโคราช เพิ่นฟันมาให้เม็ดเดียวบนฟันไปที่ 0 พี่น้อง 104 จับให้ตัวเดียวคือ 04 04 ตัวเดียวโคโล สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ วิ่งไปที่ 9 9 ตัวเดียวโคโล จับให้เม็ดเดียว 39 39 เม็ดเดียวโคโลพี่น้องจ้า สำหรับตัวเลขธูปเนาะค่ะ 527 เด้อค่ะ FC 527 ตัดเล่นนำจ้ะ เลขธูปเพิ่น 527 เนาะค่ะ ผู้ใดสงสัยหยังก็ตามเบอร์โทรจ้ะ 0934896354 เด้อ อ้าว เดี๋ยวเปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่เบิ่งพร้อมจ้ะ สถิติงวดเก่ากับงวดใหม่จ้ะ เปรียบเทียบให้เบิ่ง งวดว่างหันออกเลขธูปพี่น้อง 5115 เลขธูปเพิ่นนี่ เดินดีเด้อค่ะ แต่ว่าหลุดมาหลายงวดติดแล้ว แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่ บอกเลยว่าหลุดยาก เลขวิ่งทั้ง อ.ปริศนาโคราช บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง วิ่งนี่หลุดยากพี่น้องคะ เนี่ย คือจั่งงวดว่างหัน 1 นี่ แต่ว่ามันจับคู่ 12 เนาะ มันออก 51 51 มันก็ออกดูโพดพี่น้อง ค่ะ กะจักไผสิคิดว่ามันสิออกอีกเนาะ จ้ะ สงสัยหยังตามเบอร์โทรได้เลยเด้อค่ะ งวดเก่างวดใหม่สาวบ้านนากะเขียนกำกับไว้ให้แล้ว กะอ่านให้จบ พร้อมให้เข้าใจพร้อมจ้า อย่าลืมเด้อ FC แฟนช่องจ้า คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เปิดค่าการมองเห็นนำแน่จ้า งวดนี้ 9 มาแฮงจ้า สาวบ้านนาก็มัก 9 อยู่จ้า สิ 9 หยัง 39 นี่ไปชนกับ โอ้ หลายเซียนอยู่เด้พี่น้อง ก็ลองเบิ่งค่ะ แต่ว่าสาวบ้านนาก็มักอยู่จ้ะ 39 93 นี่เนาะค่ะ บ่แน่นอนเด้อ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ หยิบยกไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เนาะ บ่ต้องซื้อหลายใหญ่ไปดอกพี่น้อง มักชุดใดค่อยจัด เลขธูปเพิ่นก็ให้จับตาดีๆ คันมักก็ค่อยจัด คันบ่มักก็เลื่อนผ่านได้จ้า สำหรับ FC อ.ปริศนาโคราช คันมีหยังสงสัยก็ตามเบอร์โทรเด้อค่ะ สาวบ้านนาปักเบอร์โทรให้เนาะค่ะ หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องก็ ID Line QR Code เนาะค่ะ เลยลงหลายๆ คลิปอยู่ หรือว่าเม้นใต้คลิปมาเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาติดต่อไปก็ได้จ้ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอก็ย้ำให้เตือนสติอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เงินทองมันของหายากจ้า ก่อนสิลงทุนคิดหลายๆ ก่อน เอาจ้ะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอ แคปหน้าจอเด้อค่ะ สำหรับตัวเลข อ.ปริศนาโคราช ฟันเม็ดเดียวโคโล ล่างไปที่ 39 ตัวเดียวโคโล บน 04 เม็ดเดียวตัวเดียวโคโลคือกันจ้า อย่าลืมเนาะค่ะ มักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นจ้า เอาบ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้รวยๆ ปังๆ เนาะค่ะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะ บุญกุศลที่สาวบ้านนาได้ไปเฮ็ดมื้อนี้ก็ให้ถึง FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน บอกตัวได้ ขอให้ FC โชคหมานนำสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง